พอใจกับฟอร์มการเล่นตัวเองไหมครับวันนี้
ก็พอใจในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่ายังก็ก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแก้ไขค่ะ อย่างเช่นบอลรับเสิร์ฟแบบ บอลบอลรับบอลบล็อก แล้วก็ เรื่องของ ระบบเนี่ยแหละค่ะ ก็ก็ยังต้องแก้ไขอีกค่ะ ค่ะ แต่ก็แต่ก็เต็มที่แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หม่องพอใจกับผลงานวันนี้ไหมครับ
หนูพอใจค่ะ ในแมตช์แรกในเกมแรกเนี่ยหนูคิดว่าการ การเล่นการเสิร์ฟการอะไรแบบนี้ค่ะหนูว่าเราโอเคขึ้นกว่าที่เราซ้อมมาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกสิ่งสำคัญคือ พวกเรา enjoy ค่ะ พวกเราสนุก แล้วก็ หนูคิดว่าถ้าเรา ถ้าเราเพิ่มประสิทธิภาพในการ เสิร์ฟขึ้นมากกว่านี้ หนูคิดว่าเราก็มีโอกาสชนะทีมอื่นได้เหมือนกันค่ะ
ผลพอใจกับผลการแข่งขันวันนี้ไหมครับ
ก็พอใจค่ะ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็เล่นเต็มที่ค่ะค่ะ
น้องโบพอใจกับผลงานวันนี้ไหมครับ
ก็สำหรับทีมหนูถือว่าแบบอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคค่ะ แต่ว่าส่วนหนูก็ยังต้องปรับปรุงอีกค่ะ
น้องปิ่นอ่าพอใจกับผลงานวันนี้ไหมครับ
ก็พอใจค่ะ เพราะว่าพวกเราทำกันเต็มที่แล้วค่ะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ขอจะพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็สำหรับเกมนี้นักกีฬาก็ช่วยกันเล่นได้ดีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือในเรื่องของ ทำ เปลี่ยนเสิร์ฟหรือ side out เนี่ยเรารับเสิร์ฟบางจังหวะ เรา การรุกผสมเราน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบอลแรกเราไม่เข้า ก็ต้องให้บอลแรกเข้าอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการบล็อกของฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเฉพาะบอลที่เราลูกแรกไม่เข้านะหรือเรารับมาแล้วเนี่ยถ้าเราบล็อกแก้เนี่ยก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าเขาบล็อกสูงนะครับ ก็ก็สรุปแล้วก็ เล่นได้ดีนะเล่นได้ดีก็ยังต้องปรับปรุงและแก้ไขก็ ไปปรับปรุงแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เราจะเจอกับอเมริกาก็เป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งนะครับ แต่เราก็พยายามลดข้อผิดพลาดและสิ่งที่ต้องแก้ไขสำหรับวันนี้ไปใช้พรุ่งนี้นะครับ ก็คิดว่า จะเล่นให้ดีที่สุดนะให้เต็มที่นะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์นักกีฬาของเรานะครับ เราจะเล่นให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ